งานตรวจสอบบ้านเก่าบ้านมือสองนะครับ visual inspection นะครับ เป็นการตรวจสอบที่ ทางกายภาพนะครับ ค่าใช้จ่ายไม่แพง และสามารถประเมินผลได้เบื้องต้นเลยนะครับ อาคารหลังนี้เป็นอาคารเก่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับ เจ้าของก็เลยต้องการให้มาประเมินโครงสร้างนะครับ เบื้องต้นนะครับว่าโครงสร้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นแรกเราจะต้องทำการวัดระยะองค์อาคารต่างๆนะครับ เนื่องจากอาคารเก่าส่วนใหญ่จะไม่มีแบบก่อสร้าง หรือไม่มีแบบงานสถาปัตย์เลยนะครับ เราก็ทำการวัดว่าตำแหน่งเสาอยู่ตรงไหน ตรงไหนคือส่วนต่อเติม ระยะห่างระหว่างเสา อยู่ระยะระยะกี่เมตรบ้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำข้อมูลนี้กลับมาเขียนแบบแปลนก่อสร้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำการสำรวจความเสียหายของอาคารนะครับ เพื่อนำมาจัดทำ damage map นะครับ ความเสียหายของอาคาร ว่าอาคารเนี่ยมีความเสียหายบริเวณไหนบ้าง ตรงไหนบ้าง และต้องแก้ไขอย่างไรนะครับ ก็ทำการ สำรวจตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามหรือดาดฟ้าเลยนะครับ อันนี้เป็นความเสียหายของท้องพื้นที่มีความเสียหายปูนแตกเหล็กเป็นสนิมนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะเสียหายหลาย ๆ จุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเสาของอาคารชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเกิดน้ำท่วมและ โครงสร้างเสื่อมสภาพมากนะครับ ปูนค่อนข้างจะยุ่ยเลยนะครับ อันนี้อาจต้องทำการทุบสกัดนะครับ แล้วก็เทเสาใหม่เลยนะครับ เพราะสีปูสีปูนเห็นไหมครับ มีความฉ่ำน้ำและมีสภาพกำลังอัดค่อนข้างจะต่ำมากนะครับ อันนี้มีความเสียหายต้นอื่น ๆด้วยนะครับ หลาย ๆ ต้นเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องแก้ไข ซึ่งเราจะระบุลงไปใน Damage Map ตัวนี้เป็นพื้นดาดฟ้าซึ่งเสื่อมสภาพเหมือนกันนะครับ คอนกรีตเนี่ยแตกร้าวเลยยุ่ยเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องทำการซ่อมแซมนะครับ โดยมีคำแนะนำในรายงานนะครับ ต่อมาเราจะทำการตรวจวัดค่าระดับของอาคารว่าอาคารเนี่ยมีความทรุดเอียงหรือเปล่านะครับ อาคารนี้ที่เราตรวจสอบเนี่ยพบว่าอาคารเนี่ย ไม่มีการทรุดเอียงเลยนะครับ อยู่จังหวัดต่างจังหวัดก็ดินอาจจะมีความแข็งนะครับ อาคารนี้ไม่ทรุดเอียง แต่เป็นแต่อีกอาคารหนึ่งของลูกค้าก็ มีการเอียงประมาณสามเซนนะครับ อันนี้เราก็จะระบุในรายงานนะครับ เหมือนกัน อันนี้เป็นอีกอาคารที่ทรุดเอียงสามเซนนะครับ ที่ระบุไว้ แต่อาคาร สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วอาจจะมีการชะลอการทรุดตัวแล้วก็ได้นะครับ หลังจากเราวัดค่าระดับเสร็จเราก็ทำการสุ่มทดสอบกำลังอัดคอนกรีตนะครับ อันนี้ค่าคอนกรีตเสาที่เสื่อมสภาพมากๆนะครับ ค่าอยู่ประมาณประมาณร้อย เค ซี เองนะครับ ซึ่งต่ำมากๆนะครับ อันนี้แนะนำให้ซ่อมเลยนะครับ อันนี้ก็ค่าทดสอบคอนกรีตค่าค่ากำลังอัด ด้วยเครื่องมือ Rebound Hammer Test นะครับ ทดสอบมาก็ค่อนข้างจะต่ำคานโอเคคานทดสอบมาแล้วคานยังดีอยู่นะครับ ดังนั้นเลยแนะนำให้ทำการซ่อมคานในส่วนที่มันเสียหายตรงนี้นะครับ สนใจงานบริการตรวจสอบบ้านเก่าบ้านมือสองนะครับ ประเมินโครงสร้างนะครับ สามารถติดต่อทางบริษัทได้เลยครับ